อืม
นี่
ลูกนี้คือจะไม่เสียหนานะกว่า
อืม
มันมีนิ่มเท่าลูกแรกนะลูก
จ้ะ
กำลังกิน ทุเรียนป่าระอูค่ะป่าระอู คุณย่าเอามาฝาก คุณย่าของลูกชาย เอามาฝากสองหน่วยอีกหน่วยหนึ่ง เราปล่อยให้มันงอมเกินไป แต่หน่วยนี่น่าจะดีค่ะ
อ
อืมื
ม
ยังไง
ใจเย็นใจเย็นต้องเอาสวยงามด้วยเนี่ย อืม
ทีละหน่อยก่อนนะ
จ้ะ
อืม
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 อืม โอ้ โอ้
อย่าลองอย่างนั้นมี
โอ้ย
อืม มันจะชอบติดอย่างเงี้ย
อืม อืม
อร่อยไหม
อือหือ แม่อันนี้แบบดีเลย
เก็มโบ๊ะไหม
อือหือ เนื้อที่คุณแม่กินพอดีเลยเนี่ย
อืม
อืม
ทุกคนจ๋า
ดูค่ะเอ้ย
เอ้ ย
อ่า เอออันนี้แบบ
สวยงาม สวยงามเงียบแง่อุ้ยแต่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 ตูตีตึ๊ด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 ปะปุ๊ปุ๊ปิปิอะปะปะปะ เอาตรงนี้ออกหน่อย มันชอบติดแบบนี้ เห็นไหม อืม
น
อี่ืม
จะไปพ้นมือสุดได้ยังไงคะอืม อืม อืม
อร่อยเลย ยังอร่อยเลย
ติดพลาสเตอร์ได้ดีมากเลยค่ะดู
โอ้ย โดนนี่กันไป
โดนน้ำ อืม
โอ้อร่อยอร่อยลูกนี้อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
คุณย่าอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณย่า อร่อยอร่อยอร่อย
อือหือลูกนี้แบบ อร่อยเลยอ่ะโอ้ยเสียดายลูกแรก นี่ ยังอร่อย
ชอบปอกกินเองนะทุเรียนนะ
อือหือ อืมอืมอืม
จะติดยังไง
ปาดปาด โอ้ย นานอืม
อืม พอได้เยอะ
อืม
อ่าโอเค อ่าดูต่อดูต่อท่านผู้ชมค่ะ
ทุเรียนป่าระอูจ้า อืม
อืมนี่เลย
อืม
นี่ กินข้าว <laughs> กินเลอะกินเถอะใหญ่เลยฉันเนี่ย
อืม
อือหือเนาะ อร่อยมากเลย
อืมอร่อยจริง
ลอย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 
เลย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 
หลงทาง
เริ่มหลง
หลงทางยังกลับบ้านได้แต่หลงรักปักใจ กลับไม่ได้แน่นอนเออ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 
ทุเรียนค่ะ หาทุเรียนต่อดีกว่า วันนี้มีแต่ผลไม้ผลไม้ไม้ไม้เนาะ
อืมอะโวคาโดก็ป้ากับลุงเอามาให้ อืมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน
จะเลมอนอีก แตงโมอีก
อืม เออเลมอนกับแตงโมจาก ต้นกล้า ไอ้นี่
ทานตะวัน
ไม่
ไม่ใช่
ตาตาตะวันต้นกล้า
อืม
เม็ดผักเขาปลูกสองวันมาเช้าวันที่สามขึ้นน่ะ เป็นตะงึดไหมล่ะ
มืดมาก
ไม่แช่น้ำแช่อะไรเลยนะ หยอดลงก็พื้นกระดิ่นเลย
อือหือ
เดี๋ยวนะจะต้องสวยงามนะ
อือหือ
แม่ วู้ วู้ฮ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 ู้ ฮู้ ฮู้
อืม
ฮู้ งาม
อืม
งามเงียบค่ะ
โอ้ย
เฮ้ย อ่า
อือหือ
อันงามๆไว้ใส่บาตร
จ้ะ
งามไว้ใส่บาตร ใส่บาตรหลวงตาได้อะไร อันเมื่อกี้ก็ไว้ใส่บาตรเด้อ
จ้ะ อือหือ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 
อื
แน่
ม อืม มันชอบติดอย่างนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
แต่นิดนึง
เออ
อืม อืม
ดูสิ
เดี๋ยวพี่ทับอันสวยไม่ได้อันสวยไปใส่บาตร
จ้ะ
อันนี้น่าจะได้อีกอันหนึ่งอะ
จ้ะ
ใส่บาตร อะไรลูกงบดีๆงบมึงอย่ามา งี่เง่ากับแม่นะมึง อืมมึงถ่ายอยู่ป่ะ
ใช่
ทำไมกล้องไปที่นู่นเฉยใช้มึงจะห่วงแต่เป็นเล็มกิน <laughs> กล้องจะไปอยู่ไหน แม่สงสัยว่ามึงถ่ายป่ะเนี่ย
อืม
โอ้
อื
ยดูดิ
ม นั่นไง
ทำไมปลายมันชอบเละวะ แล้วเราก็ต้องชอบกินนะ
นั่นไง
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
นี่
มันมีเละบ้างอะไรบ้างนะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเควางมา อืมนี่ อันนี้ฝั่งเละ นี่ฝั่งสวยเอ้ย